ครับ สวัสดีครับ ผม Golf music shop นะครับ วันนี้จะมาบอกวิธีนะครับพ่วงแอมป์สองตัวเข้าหากันนะครับอ่าโดยผมจะใช้ตัวล่างนะครับ เป็นตัวคุมนะครับ ตัวบนเป็นตัวรับนะครับ เป็นตัวรับสัญญาณนะครับ เราสามารถใช้งานพร้อมกันได้ทั้งสองตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อเลยครับ ครับ สิ่งที่จะต้องเตรียมนะครับหนึ่งก็คือสาย อาร์ ซี เอ นะครับ อาร์ ซี เอ หัวคู่นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวล่างเป็นตัวคุมนะครับ แล้วก็จะนำสาย อาร์ ซี เอ ขาวแดงนะครับ มาเสียบเข้าที่ช่องลายนะครับ ลายหรือว่า Accord Record ก็ได้นะครับ คู่กันเนี่ย มันจะบอกอยู่นะครับ out นะครับ output ก็คือสัญญาณออกนะครับ แล้วเราจะเอาหัวอีกฝั่งนะครับ มาเสียบเข้าที่แอมตัวบนนะครับผม เราก็จะตัวบนเป็นตัวรับนะครับ เราก็ต้องใช้ช่องสัญญาณเข้าครับ ก็คือช่อง Input นะครับ Input ก็จะมีมาให้ด้วยกันสองช่องนะครับ คือ ดี วี ดี และ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ผมก็จะใช้เป็นช่อง ดี วี ดี นะครับ Input ก็จะเป็นสัญญาณเข้านะครับ โอเค เพียงแค่นี้เองครับ ก็สามารถคุมที่ตัวล่างได้เลยครับ อ่า เราสามารถใช้งานพร้อมกันสองตัวได้นะครับ อันนี้ผมใช้ลำโพงดอกเดียวนะครับ มาลองในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันเลยนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ อันนี้ผมจะทำการเปิดเครื่องแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเชื่อมบลูทูธกับตัวล่างนะครับ เดี๋ยวผม อ่าผมก็ไปเปิดเพลงมาแล้วนะฮะ ผมเชื่อมบลูทูธกับตัวล่างนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้มาสังเกตตัวที่สองนะครับ เมื่อกี้นี้ เราเสียบที่ตัวที่สองไว้ที่ช่อง ดี วี ดี นะครับ ให้ลูกค้า ทำการสลับลายด้านหน้าเครื่องนะครับ ตอนนี้มันเป็น เอฟ เอ็ม อยู่นะฮะ ต้องกดสลับลายให้มันเป็น ดี วี ดี นะครับ ที่เราเสียบไว้เมื่อกี้นี้นะครับ ถ้ามันจมลงไปเนี่ยฮะ มันจะเป็น ยู เอส บี เอส ดี card นะครับ เอฟ เอ็ม นะครับ เราทำการกดเด้งขึ้นมาครับ มันก็จะเป็นช่องสัญญาณเข้าที่เราไปเสียบไว้ด้านหลังเมื่อกี้นี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้ลูกค้าเร่ง volume music นะครับ ขึ้นไว้สัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาคุมที่ตัวล่างได้เลยครับ มาเร่งเบาเสียงที่ตัวล่างนะฮะ จะสังเกตได้นะครับว่าเครื่องจะทำงานพร้อมกันทั้งสองตัวนะครับ ดูจากไฟที่กระพริบนะฮะ ครับก็เพียงเท่านี้เองครับ สามารถใช้งานพร้อมกันสองตัวได้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันอีกหนึ่งรอบนะครับ อันนี้ นะฮะเดี๋ยวผมจะเร่งเสียงไว้นะฮะ มันก็จะใช้งานได้ทุกช่องนะฮะ นะ ตัวล่างก็ใช้ได้นะครับ เพลงเดียวกันนะครับ ครับใช้งานพร้อมกันได้หมดเลยนะฮะ สำหรับลูกค้าที่จะไปนำไปต่อกับแอมป์เครื่องอื่นนะครับ อ่า เราก็ต้องลองไปสังเกตดูนะครับ ว่าช่องสัญญาณเข้า ของแอมป์เรา ปุ่มสลับลายอยู่ตรงไหนนะครับ เราต้องลองไปสังเกตดูเนาะ ตัวนี้ก็แต่ละรุ่นมันจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ให้สังเกตว่า นะครับ ด้านหลัง เป็นช่อง Input นะครับ อ่า สัญญาณที่แอมป์เรารับ เราก็ต้องมาเสียบเข้าที่ช่อง Input นะครับ จะเป็น ดี วี ดี หรือว่า เอ ยู เอ็กซ์ ก็ได้นะครับ เราก็ไปหาปุ่มกดสลับลายด้านหน้าเครื่องของเราได้เลยครับผม เพียงเท่านี้ครับ ใช้งานได้ทันที โอเค สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ